รถที่เวลามาจาก ship มาจากอิตาลีใช่ไหมครับเราจะเก็บรถที่นี่เก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมเป็นห้องที่ปลอดฝุ่น
ครับครับ อ่า ครับ สะอาดมากนะฮะ
นะครับนี่คือคุณทัชมีสองคัน
อันนี้รถพี่คิม
ใช่ครับใช่ตรงนั้นมีเป็น Evo Spider หกสิบ ปีเหมือนกันครับ
ก็คือตัวเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีเนี่ยจะมีแค่ สาม รุ่นใช่ไหมครับ
ครับมี Tecnica Evo Spider แล้วก็เอส
เทคนิก้า ก็
ที โอ
โซอันนี้เป็นห้องที่ car detailing
ใช่ครับ
ก่อนที่จะส่งออกไปใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่ครับ
จะถามพี่นัทก็คือเรื่องของตัวใหม่ที่จะมาแทนตัว Huracan เป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อย
อ่า เคยเคยถามลัมโบนะครับว่าจะทำเครื่องแบบเครื่องเครื่องเล็กหน่อยไหมอะไร
ครับผม
เงี้ยลัมโบบอกว่าของเขาเนี่ย character ของเขาเขาต้องเป็นเครื่องอย่างน้อยก็คือ วี แปดก็คนก็เข้าใจว่าเออเอา
ครับ
วี แปด จาก Urus มาหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเครื่องที่ผลิตขึ้นมาใหม่เลยก็เก้าร้อยบวกเก้าร้อยแรงม้าบวก
ครับครับ เก้าร้อยบวกตัวใหม่นะ ตัวเก่าประมาณ หกร้อย กว่า
หกร้อยสี่สิบนะหกร้อยสิบหกร้อย
หกร้อยสี่สิบจะเห็นหน้าตาจริงๆประมาณช่วงไหนครับ
ที่งาน Pebble Beach ที่อเมริกาปีนี้
จะส่งมอบประมาณช่วงไหนครับพี่นัทคาดการณ์
จะส่งมอบนี่น่าจะเป็น สองพันยี่สิบหก
ปี ยี่สิบหก มาใหม่แล้วนะครับ ตัวใหม่แล้ว เดี๋ยวเรารอชมกันนะฮะ ออกฟ้าน้ำเงินม่วง งงสีแล้วอะ ม่วงน้ำเงินอยู่แถวนี้ นี่คือมันจะล็อกเราอยู่กับที่เลยตรงเนี้ย แต่เวลาเขย่าเนี้ย ไม่ไปไม่ไป ไปแต่หัวตัวไม่ไปเห็นไหมเออเราก็ต้องหัวแข็งนี่นักแข่งหัวแข็ง
นี่เก็บกดกดลูกมาปะเนี่ย
<laughs> คันนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่นัท
คันนี้ด้วยตัวรุ่นเขาเองก็คือ เอส ที โอ เนี่ยก็มีความพิเศษอยู่แล้ว เพราะ เอส ที โอ ถือว่าเป็น lightweight จริงๆอย่าเรียกว่า
ครับ
lightweight ก็คือรถแข่งที่วิ่งบนถนนได้อ่าอันนั้นพิเศษแล้ว
ครับ พิเศษละครับ
ทีนี้คันนี้เนี่ยครับเขาคือทำฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Lamborghini
ครับผม
มีเพียงแค่ หกสิบ คันทั่วโลกครับ
ครับผม
แล้วก็คันนี้สีนี้มีแค่คันเดียวในประเทศไทย
จริงๆคือ เอส ที โอ เนี่ยในประเทศไทยก็หายากแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือมันไม่มีเลยมีคันเดียว
มันมีคือแค่คันเดียว
มีคันเดียวนะครับ เดี๋ยวคันนี้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ใครเห็นเนี่ยลองถ่ายรูปเช็คอินเข้ามาหน่อยนะฮะ